สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เมื่อตอนต้นเดือนเราไปเที่ยวกับทัวร์ที่ประเทศญี่ปุ่นมา เราไปที่ญี่ปุ่นตอนฤดูใบไม้ผลิ ไปช่วงระหว่างวันที่ เก้า พฤษภาจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภา แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือของที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนมใน แอร์พอร์ต หรือไม่ก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตระหว่างทางที่เราแวะตามแต่ละที่ แล้วก็จะมีของพิเศษพิเศษซื้อเพิ่มขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในครั้งนี้ที่เราไปประเทศญี่ปุ่นน่ะเราซื้อของอะไรกลับมากันบ้าง
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะเอาขนมที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราซื้อมาไม่เยอะหรอก ซื้อมาพอสมควร งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวที่เป็นตัวมาตรฐานที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยแล้วกันเนาะ ขนมอย่างแรกก็จะเป็นพิตาชิโอเคลือบวาซาบิ อ่าอันนี้เราซื้อมาจากไกด์ทัวร์ เขาก็จะขาย สามถุง สามพันห้าร้อย เยน ก็ตกเป็นเงินไทยก็ถุงหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นพิตาชิโอเคลือบวาซาบิ แล้วก็จะมีอันนึงที่เป็นพิตาชิโอ อันนี้เป็นรสดั้งเดิม อันนี้เป็นพิตาชิโอรสดั้งเดิม อ่า ก็ราคาเท่ากัน เขาจะขาย สามถุง สามพันห้าร้อย เยน ก็ตกประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท ถัดมาก็จะเป็นหอยโอตาเตะ หอยโอตาเตะ อ่า อันนี้ถุงหนึ่งก็เขาขาย สามถุงประมาณ สี่พัน เยน สามถุง สี่พัน เยน ก็ตกน่าจะประมาณ สามร้อย กว่าบาท ข้างในก็จะเป็นลักษณะนี้ อ่า นี่เป็นลักษณะนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อของ เอ่อ หอยโอตาเตะ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันเลยแล้วกัน อ่า ลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้นะ อ่า แล้วก็ทานจะใส่กับข้าวต้มหรือจะทานดิบๆ ไม่ใช่ดิบๆ ทานลักษณะนี้ทานได้เลย รสชาติจริงๆมันก็เหมือนกับปลาหมึกอ่ะ อืม ก็อร่อยดี อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์นะ หอยโอตาเตะ สามถุง สี่พัน เยน ต่อมาก็จะเป็น อันนี้จะเป็นทาโร่ไส้ ถั่วดำ อ่า อันนี้คงเคยเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้ว อันนี้เส้นปลาทาโร่ เขาก็จะขาย สามถุง สามพันห้าร้อย เยนเหมือนกัน ก็ตกประมาณ สองร้อยแปดสิบ บาท ต่อไปก็จะเป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น อัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลต อัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลต อันนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิด สามถุงก็ สี่พัน เยน อ่า สามถุง สี่พัน เยน ถุงหนึ่งก็ประมาณ สามร้อย บาท สำหรับทางด้านนี้ก็จะเป็นกูริโกะ อันนี้เราซื้อมาจากใน ซูเปอร์มาร์เก็ต แวะตามจุดพักรถต่างๆ เราก็จะซื้อมาเอาไว้ ถัดจากป๊อกกี้ไปก็จะเป็น เอ่อ อันนี้ อันนี้ทุกคนก็คงเคยเห็นอยู่เนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าจักกะบี้เหรอ เดี๋ยวลองมาแกะดูกัน ข้างใน อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้ อืม แล้วก็ทาน กรอบๆ เค็มๆ เป็นของทานเล่น อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นต่อ ตัวถัดมาอันนี้ก็จะเป็น ร้อย <coughs> Potato Chip Chocolate อันนี้ทุกคนคงเคยเห็นบ่อยอยู่แล้วเนาะ เป็นมันฝรั่ง เคลือบด้วยช็อกโกแลต อันนี้ก็เหมาะสำหรับเป็นของฝาก อันนี้ อันนี้เราซื้อจาก Airport นะที่นาริตะ ถัดมาก็จะเป็น เอานี้ โตเกียวบานาน่า อันนี้ทุกคนก็คงเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วเนาะ โตเกียวบานาน่า เราไม่ได้กินมานานแล้ว เราก็เลยซื้อมา อันนี้กล่องนี้ก็น่าจะประมาณ แปด ชิ้น งั้นเดี๋ยวเราลองแกะดูเลยแล้วกัน ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูหน้าตาสดๆ ของญี่ปุ่นเขาจะแพ็กเกจของอย่างดี เพื่อเพิ่มมูลค่าของของ ด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี่ มีอยู่แปดชิ้น โตเกียวบานาน่า มาดูใกล้ๆกันอีกทีหนึ่ง กลิ่นหอมน่าทาน ทานเลยดีไหม ลองทานดูดีกว่าเนาะ ไหนๆก็แกะแล้ว เอ่อ ในซองเขาก็จะมีถาดรองพลาสติกมาอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวก็มาลองชิมกัน ด้านในก็จะเป็นไส้คล้ายๆกับกล้วย อยู่ข้างใน กลิ่นหอม <coughs> ถัดจากโตเกียวบานาน่าเดี๋ยวก็ อ่ะ อันนี้เก็บไว้ก่อน ถัดจากโตเกียวบานาน่านี่ก็จะเป็นขนม ที่มีคนฝากซื้อ เยอะพอสมควรเหมือนกัน New York Perfect Cheese เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ทำไมคนเขาถึงได้ ฝากซื้อกัน ข้างในก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสอง ชิ้น สิบสอง ชิ้น เรามาดูหน้าตาข้างใน อึ๊บ ออกมาแล้ว หน้าตา คล้ายๆกับขนมเบื้องบ้านเราเหมือนกันเนาะ อ่า หน้าตาคล้ายๆกับขนมเบื้อง แต่ไม่ใช่ขนมเบื้องหรอก แป้งเขาจะ จะ ดูดี ดูหอม ดูหอม อือฮึ แล้วก็ข้างในไส้ก็จะมีครีม แล้วก็มีชีส มีครีมแล้วก็มีชีส อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมดู อืม กรอบ อร่อยใช้ได้เลย อืม ไม่น่าคนเขาถึงได้ฝากซื้อกัน ตัวนิวยอร์กตัวนี้ อืม ถัดมาจาก New York Perfect Cheese ก็จะเป็นของฝากที่เราซื้อ มาจากที่ญี่ปุ่น อ่ะ เราขนมก่อนแล้วกัน ขนมตัวนี้ เอ่อ ก็น่าจะเป็นประเภทโมจิ นะ เพราะว่าพอดีเราไปที่ เทศกาล เอ่อ ชิบะซากุระมานะ เขาก็มีขายที่ใน ใน ใน ในงาน ก็จะมีขนมอยู่ประมาณ สองสาม ประเภทนะ เป็นรูปของชิบะซากุระ อ่า สวยงาม เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในว่าเป็นยังไงกันละกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาขนม โอ้ นี้น่าจะเป็นกลิ่นของดอก ชิบะซากุระ นะ ต่อไปก็จะเป็นขนมที่ซื้อมาจากที่ เทศกาลชิบะซากุระเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกัน คล้ายๆกับเยลลี่ คล้ายๆกับเยลลี่ แต่ว่ามี มี มีคล้ายๆกับมีซอสให้ด้วย เยลลี่ แล้วก็ราดด้วย เออ ไม่ใช่ซอสสิ มันน่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงมากกว่า น่าจะเป็น ราดด้วย อ่า น้ำตาลทรายแดงอันนี้ เดี๋ยวกินรสชาติเป็นไง แล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกที สิ่งที่เราซื้อที่สนามบิน อีกอันหนึ่งก็จะเป็น เอ่อ อันนี้ อันนี้เป็น Hello Kitty แล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตอยู่ทางด้านใน อันนี้ยังไม่ได้แกะเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็น หน้าตาช็อกโกแลตก็จะเป็นตามตัวอย่างที่ให้ดู อ่า ก็จะมี เอ่อ รูปร่างต่างๆ ช็อกโกแลต จะแกะดีไหม อ่ะ แกะเลยก็ได้ ลองดูหน้าตาเป็นยังไง เตรียมตัวดู อ่ะ มีปิดอยู่ นี่คือหน้าตาของช็อกโกแลต อ่า มีหลายลักษณะดูหน้าตาดูดีน่าทานดีเหมือนกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ อ่า นี่คือช็อกโกแลต อันนี้เราซื้อที่สนามบิน ถัดมา อันนี้ที่เราซื้อที่สนามบินก็จะมีซื้อขนม ขนมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นขนม ก็คล้ายๆกับขนมโมจินี่แหละ แต่เป็นขนมโมจิแล้วก็เคลือบด้วยชาเขียว เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน หน้าตาเป็นไง พอดีตัวกล่องแกะไปแล้ว เหลือเพียงแค่ตัวอย่างมาให้ดูชิ้น ชิ้นสองชิ้น หาเขาก็จะมีถาดรอง มีถาดรองเป็นถาดพลาสติก แล้วก็จะเป็น เอ่อ แป้งนุ่มๆ แล้วก็มีไส้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูป เอ่อ ไม้คนกับถ้วยคนชาเขียว เดี๋ยวมาลองชิมดูรสชาติเป็นไง นี่คือหน้าตา อืม ข้างในก็เป็นไส้ครีมหวานๆ ขนมญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันเนาะ อืม อร่อยใช้ได้เลย จริงๆขนมเราซื้อมามากกว่านี้นะ แต่เรากินไปหมดแล้วตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีเหลือมาโชว์ให้ดู เราเข้าไปที่ซุปเปอร์ เราก็ไปซื้อ แกงกะหรี่ อ่า อันนี้ที่เมืองไทยก็น่าจะมีขายแหละ แต่พอดีไปที่โน่นแล้วก็ลองซื้อมาดูว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อ่า อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่นะ อ่ะ ก่อนจะสุดท้าย อันนี้เราซื้อที่มัตสึโมโตะ อันนี้ก็จะเป็นลิปมัน พอดีเพื่อนฝากซื้อ เพื่อนฝากซื้อสองอัน เราก็เลยซื้อมาโหลหนึ่งเลย เดี๋ยวไว้แจกเพื่อนๆด้วย แจกคนอื่นด้วย เดี๋ยวมาดูหน้าตาสิ หน้าตาเขาเป็นไง นี่คือหน้าตา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ลิปครีม ดี เอช ซี อ่ะ นี่ใช้ดึง อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอดีที่ดองกี้ในเมืองไทยขายอันหนึ่งประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท แต่ที่มัตสึโมโตะขาย ประมาณ ห้าร้อย เยน ห้าร้อย เยน ตกเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณ ร้อย ร้อยสี่สิบ กว่าบาท อ่า ก็ถูกกว่าที่ ที่ ที่ร้านดองกี้ สี่ร้อย กว่าบาท นะ อันนี้ก็ซื้อเป็นของฝากคนได้ อืม อ่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือ ชิ้นสุดท้ายที่จะมาโชว์ให้ดูแล้ว ชิ้นนี้ก็จะแพงนิดนึง อ่า ให้ถ่ายซิอะไร เห็นกล่องนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันคืออะไร On Cloud ได้ On Cloud มาหนึ่งคู่ On Cloud Five On Cloud Five มาหนึ่งคู่ นี่สีนี้ ตอนที่ไปที่ร้าน ไม่มีให้เลือกไซส์ เพราะว่าของมีเท่าที่โชว์ ของมีเท่าที่โชว์ พอดีเราใส่ สีนี้ได้ เราก็เลยเอามา On Cloud Five ตอนนี้ จริงๆ On Cloud Five คนก็นิยมมาประมาณ สอง ปีแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ ยังดังสู้ เอ่อ New Balance หรือ อื่นๆไม่ได้ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนซื้อ แต่ตอนนี้คนเริ่มซื้อกันเยอะแล้ว ลักษณะเด่นของไอ้ตัว On Cloud Five ก็จะอยู่ที่เชือก อ่า เชือก เชือกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราสวมเข้าไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องมัดเชือก มันก็จะรัดได้โดยอัตโนมัติ นะ อันนี้ เบอร์เขาจะใหญ่กว่าเบอร์มาตรฐานทั่วๆไป ธรรมดาเราใส่เบอร์ สี่สอง สี่สาม แต่เนี้ยจะเป็นเบอร์ สี่ห้า นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมาตรฐานมันเป็นยังไง แต่เราใส่ได้ก็ถือว่าโอเค และในถุงในกล่อง ก็จะมีเชือกสำรองมาให้ อ่า เชือกสำรองมาให้หนึ่งชุด เอ่อ ราคาของ On Cloud Five อันนี้ ราคาหลังจากที่ แท็กฟรีแล้วก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เยน ราคาเต็มเนี่ยจะประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ เยน พอดีเราได้แท็กฟรีก็ลดลง ไปเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เยน นี่ก็จะเป็นของที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่น อ่า ในครั้งนี้นะ ก็ตัวไฮไลท์ก็น่าจะเป็นตัวรองเท้า ธรรมดาแล้วเราก็จะซื้อรองเท้าโอนิซุกะ ธรรมดาแล้วเราก็จะซื้อรองเท้าของโอนิซุกะใช่ไหม แต่ตอนนี้ เอ่อ คนก็น่าจะนิยมตัวอื่นๆแทนแล้วนะ อันนี้เราก็ซื้อ On Cloud Five มาลองใส่ดู เขาบอกว่าใส่นิ่มใส่สบาย วิ่งได้ อ่า เหมาะสำหรับวิ่งได้ อันนี้รุ่นนี้ก็สามารถวิ่งได้ในระยะสั้นๆ อ่า สิบกิโล อ่า เป็นลักษณะนั้น อ่ะ ก็จบการรีวิวของที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นเท่านี้ก่อน และเดี๋ยวสำหรับคลิปก็เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน โอเค ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ
ก่อนจะจบคลิปขอเพิ่มเติมอีกสองชิ้น อันนี้ก็เป็นแก้วมักที่เราซื้อมาจากร้าน Starbucks ที่เมืองนากาโน่ แล้วก็แก้วแจแปน ใบละ สองพันหกร้อย เยน ซึ่งก่อนหน้านี้จะราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เยน สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ทราบ ขอบคุณครับ